สวัสดีครับพี่น้องครับ อู๊ดเป็นต่อครับวันนี้ผมจะมารีวิวไอ้ตัวนี้นะครับ เจ้าตู้อบ ซาวน่านะครับพี่น้องครับ หรือว่าตู้อบไอน้ำหรือตู้อบสมุนไพร แต่อันนี้ผมเลือกใช้เป็นตู้อบสมุนไพรครับพี่น้องครับ ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงนี้ ถ้าอยากได้นะติดต่อไอ้ลงลิงก์ที่ผมแปะไว้เลยนะพี่น้องครับ ติดตั้งง่ายไม่เกิน 20 นาทีเรียบร้อยครับ นี่ เข้ามาเลย โหดีดี อันนี้ผมบอกมาไว้ละ <coughs> แล้วก็นั่งอยู่ในนี้เลยนะครับ แต่ว่า ก่อนที่ผมจะนั่งจริงจังเนี่ย ผมก็จะต้องปิดเครื่องโทรศัพท์ก่อน แล้วก็เอาไปไว้ข้างนอกนะครับ พี่น้องครับ อบก็ประมาณ 20 นาที แต่ คนเป็นความดันแบบรุนแรงก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ พี่น้องครับ แต่อย่างอื่นไม่มีปัญหาครับนี่อบสมุนไพรหอมจังเลย แล้วก็ใช้ดีดีพี่น้องครับ รับประกัน1 ปี ผมบอกเลยว่าประทับใจเจ้าเครื่องนี้มากและอยากได้และตอนนี้รู้สึกว่าควันจะเยอะแล้ว ถ้าสนใจยังไงรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ที่ผมแปะเลยนะครับ พี่น้องครับ